ฐานะที่ก็เห็นการทำงานของพี่ต้นอ้อนะก็ขอให้พี่ต้นอ้อเคลียร์ทุกอย่างที่คนอื่นเขากล่าวหาถ้าเราจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะเราต้องสะอาดคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อคุณอย่าไปสถาปนาตัวเองเป็นฮีโร่ทำงานเอาอีโก้เป็นที่ตั้งอะเสร็จทุกราย ฝากความคิดถึงถึงแกด้วยนะไม่ไม่เคยรังเกียจรังงอนอะไรแกนะขอเป็นกำลังใจให้ให้ทุกอย่างมัน ผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยก็จะได้กลับมาทำงานเพื่อสังคมนะ
ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ห่างหายไม่พูดถึงไม่กล่าวถึงนะคะเรื่องราวของเพื่อนร่วมอุดมการณ์ปราบกลุ่มเชื่อมจิตมานานค่ะล่าสุดก็นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะที่แพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรค่ะออกมาไลฟ์สดและฝากความคิดถึงถึงต้นอ้อเป็นหนึ่งประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะในฐานะกัลยาณมิตรที่เคยแท็กทีมเป็นอเวนเจอร์ร่วมกันชนกลุ่มเชื่อมจิตงานนี้ทำ เอฟ ซี เนี่ยใจฟูไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะแม้จะเป็นการฝากความคิดถึงสั้นๆก็ตามโดยในไลฟ์ดังกล่าวนะคะแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะได้ออกมาบอกว่าฝากความคิดถึงถึงแกด้วยนะพร้อมกับบอกว่าตนไม่เคยรังเกียจรังงอนอะไรต้นอ้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามส่วนเรื่องที่ต้นอ้อเนี่ยต้องจัดการก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีจะได้กลับมาทำงานเพื่อสังคมต่อไปค่ะ
ฝากความคิดถึงถึงแกด้วยนะ แล้วก็ไม่ไม่เคยรังเกียจรังงอนอะไรแกนะเรื่อง อะไรนู่นนี่นั่นก็ เรื่องอะไรนู่นนี่นั่นก็ให้แกไปจัดการ แกต้องจัดการอยู่แล้วแหละ ให้แบบว่า ขอเป็นกำลังใจให้ให้ทุกอย่างมัน ผ่านไปได้ด้วยดีในทุกเรื่องนะคะที่เป็นประเด็นก็จะได้กลับมาทำงานเพื่อสังคมเนาะ ฝากบอกแกด้วยนะ ฝากบอกพี่ต้นอ้อด้วย
อย่างไรก็ตามนะคะถ้าหลายคนจำกันได้ในช่วงที่ต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะโดนมรสุมอย่างหนักนะคะสืบเนื่องจากกรณีที่ถูกอดีตเพื่อนรักนะคะออกมาแฉลัวๆเรื่องเช้าโชว์หลอกซื้อขายวุฒิตำแหน่งการเมืองโดยมีคนออกมาผสมโรงกันเพียบนะคะเรียกได้ว่าขยี้กันยับค่ะไม่ว่าจะเป็นเพจดังทั้งหลายนะคะทนายความคนดังที่แฉลากไส้เรื่องนี้อย่างต่อเนื่องยิ่งกว่าสำนักข่าวค่ะคุณผู้ชมเพื่อเปิดโปงต่อสังคมนะคะจนต้นอ้อเนี่ยตกเป็นจำเลยสังคมพร้อมกับถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาแม้เจ้าตัวนะคะจะเคลื่อนไหวชี้แจงเบื้องต้นแล้วยืนยันข่าวที่ผู้เสียหายนะคะถูกหลอกให้ซื้อวุฒิการศึกษาและตำแหน่งในรัฐสภาไม่เป็นความจริงเตรียมรวบรวมหลักฐานให้ทนายความฟ้องกลับนะคะแจ้งพลาดไปเพราะรักและก็หวังดีกับเพื่อนแต่ถูกบิดเบือนรอโต้ทีเดียวค่ะและให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายก่อนจะเงียบหายไปกว่า ยี่สิบ วันซึ่งก็ทำให้สังคมนะคะคาใจและยังคงตั้งคำถามต่อตัวของต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะซึ่งขนาดนั้นนะคะด้านแพรรี่ไพรวัลย์หนึ่งในทีมอเวนเจอร์ค่ะที่ชนเรื่องเชื่อมจิตซึ่งได้ทำงานร่วมกันกับต้นอ้อเป็นหนึ่งหลายครั้งนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะไลฟ์สดค่ะผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของตนเองขอพูดในฐานะกัลยาณมิตรฝากถึงต้นอ้อว่าขอให้ออกมาเคลียร์ทุกอย่างที่ถูกกล่าวหาเพราะถ้าเรายืนอยู่ในจุดที่เป็นที่พึ่งของประชาชนเราต้องสะอาดทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจ แน่วแน่ในอุดมการณ์เราจะชนะทุกอย่างเตือนสติทุกคนที่อยากทำงานช่วยเหลือสังคมทำงานต้องทำงานเพื่องานทำงานเพื่ออุดมการณ์เวลาจะออกมาพูดเรื่องอะไรนั่นหมายถึงทำเพื่ออุดมการณ์ในสิ่งที่ตนเองศรัทธาเคารพนับถือจากนั้นนะคะแพรรี่ก็ได้ยกเรื่องที่ตนเนี่ยออกมาฟาดเกี่ยวกับเชื่อมจิตว่าอย่างเรื่องเชื่อมจิตตนก็มาพูดในส่วนที่ควรพูดไม่เคยเอาเรื่องส่วนตัวยุ้มยิ้มมาพูดย้ำว่ายิ่งยืนในที่แจ้งยิ่งต้องสะอาดนะคะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจชนะทุกอย่างซึ่งงานนี้ก็ทำให้หลายคนมองว่าที่แพรรี่พูดหลายอย่างนะคะกระทบต้นอ้อค่ะ
ฐานะที่ก็เห็นการทำงานของพี่ต้นอ้อนะคะนี่พูดแบบกัลยาณมิตรเลยก็ขอให้พี่ต้นอ้อเคลียร์ทุกอย่างที่คนอื่นเขากล่าวหาพี่ต้นอ้อนะคะ เคลียร์ให้ได้ค่ะถ้าเราจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ อันนี้พูดในฐานะกัลยาณมิตรเลยนะคะอยากให้พี่ต้นอ้อคือ เขาก็ต้องทำอยู่แล้วแหละเมื่ออยู่ดีๆวันหนึ่งเราถูกกล่าวหาพาดพิงนู่นนี่นั่นนะคะถ้าเราจะอยู่แบบเนี้ยอยู่ในจุดที่พี่ต้นอ้อเขาอยู่อ่ะไม่ใช่แค่พี่ต้นอ้อนะคะทุกคนที่จะทำงานตรงจุดเนี้ย ทุกคนต้องเคลียร์ตัวเอง ทุกคนต้องเคลียร์ตัวเองค่ะมันไม่มีข้อยกเว้น เราถือว่าเรามาอยู่ในจุดที่เราทำงานเพื่อคนอื่น คนที่จะทำงานเพื่อคนอื่นได้เนี่ยนะคะต้อง เราทำงานเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรอย่างอื่น ต้องไม่ทำเพื่ออะไรอย่างอื่นเด็ดขาด ต้องไม่มีประโยชน์แอบแฝง ต้องไม่มีอะไรที่คนเขาจะตำหนิติเตียนเราได้เราต้องสะอาดถ้าเราจะอยู่ตรงจุดเนี้ย เพราะประชาชนเขา หลายคนเขาเชื่อมั่นในตัวเรา เขาเชื่อมั่นในตัวเราเขาไว้วางใจในตัวเรา เขาถึงให้เรากล้าให้เราเป็นตัวแทนไปพูดนั่นพูดนี่แทนเขา ไปร้องเรียนแทนเขา หรือ เขาถึงกล้าที่จะมาร้องเรียนกับเราเอาความทุกข์เอาอะไรต่างๆมาฝากเรา เพื่อให้เราช่วยเหลือเขาถ้าดิฉันจะพูดเรื่องศาสนานั่นหมายถึงว่าดิฉันปกป้องสิ่งที่ดิฉันเคารพรักและสิ่งที่มีบุญคุณกับดิฉัน ดิฉันถึงทำแต่ดิฉันไม่ทำเพื่ออย่างอื่นถ้าดิฉันพูดเรื่องไหนดิฉันต้องพูดเพราะเห็นว่านี่เป็นประโยชน์กับสังคมเรื่องเชื่อมจิตก็ตามเรื่องส่วนตัวเขาดิฉันไม่ยุ่งเลยนะ เรื่องส่วนตัวเขาดิฉันไม่ไปยุ่งไม่ไปแตะเรื่องหยุมหยิมไม่พูดเลย แต่คนถึงมาถามตอนหลังว่าแพรรี่ทำช่วงนี้ทำไมไม่เห็นพูดเรื่องเชื่อมจิตเลยกลัวเขาเหรอโดนเขาฟ้องเหรอดิฉันบอกว่าถ้ามันฟ้องสิดิฉันจะยิ่งพูด ไม่ได้ทั้งกลัวแล้วก็ไม่ได้ทั้งโดนฟ้องแต่ที่ไม่พูดเพราะ สิ่งที่ควรพูดพูดไปหมดแล้วก็จบ ยิ่งคุณมายืนอยู่ในที่แจ้งเนี่ยนะคะคุณต้องสะอาดอะไร ด้วยความบริสุทธิ์ใจคุณจะชนะทุกอย่าง
ทั้งนี้นะคะยังได้เตือนสติคนที่อยากมีแสงอยากเป็นฮีโร่ทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเปิดเพจก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือสังคมแต่อย่าลืมตัวว่าตนเองเนี่ยเป็นแค่ประชาชนอย่าไปสถาปนาตนเองและคิดจะพุ่งเข้าหาแสงอย่างเดียวเดี๋ยวโดนวางยาค่ะหลายเคสนะคะพอคิดว่าตนเองเนี่ยมีแสงมีนักข่าวเนี่ยหิ้วปีกไปไหนนักข่าวตามก็มุทะลุดุดันพลาดขึ้นมาก็โดนเหยียบแน่นอนเพราะคนเนี่ยหมั่นไส้ก็เยอะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อทำงานอย่าทำเอาอีโก้นะคะเห็นมาเยอะแล้วเสร็จทุกรายคนเราต้องมีจุดยืนมีอุดมการณ์ถึงจะยืนอยู่ได้นานซึ่งก็ยิ่งตอกย้ำให้รู้สึกว่ากำลังพูดกระทบต้นอ้อค่ะ
คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อและที่สำคัญนะคะอย่ามักใหญ่ใฝ่สูงบางทีคนเรามันลืมตัวนะคะเวลาอยู่ในจุดที่มีแสงแล้วสื่อมันตามแล้วอะไรอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นผู้กำความถูกต้อง อันนี้ต้องระวังคุณอย่าไปเผลออย่าไปคิดว่าคุณคือสัญลักษณ์ของความถูกต้องคุณคือตัวแทนของความถูกต้องไม่ได้นะคะ คุณก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ดิฉันเห็นหลายเคส แน่นอนในช่วงที่คุณมีกระแสในช่วงที่ สื่อนักข่าวตามคุณหิ้วปีกคุณ คุณก็อะไรอ่ะถ้าเป็นภาษาโบราณเขาบอกอ้าขาผวาปีกคุณก็ไม่กลัวใครมุทะลุดุดัน แล้วที่สุดท้ายเป็นยังไงคะหลายๆเคสเวลาที่คุณมุทะลุดุดัน พอคุณพลาดขึ้นมานะคะเป็นเป็นยังไง โดนเหยียบนะคะบอกให้ ตอนคุณเป็นฮีโร่อ่ะคนก็แห่แหนคุณนะแต่คุณลองทำอะไรผิดพลาดสักเคสหนึ่งสิ คุณลองทำผิดพลาดสักเคสหนึ่งสิ ทำไม่ถูกต้องสักเรื่องหนึ่งสิ สังคมพร้อมเหยียบคุณนะคะเพราะคนหมั่นไส้คุณก็มีฉะนั้นยิ่งคุณมายืนอยู่ในจุดที่แสงมันสาดส่องคุณคุณต้องยิ่งระมัดระวังตัวคุณต้องยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนคุณอย่าไปสถาปนาตัวเองเป็นที่ตั้งของ เวลาสังคมมันแบบ โยนคำสรรเสริญมาให้เราอะบางทีเรา เราเราลืมตัวนะคะ นี่ดิฉันเตือนตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าพูดเอาดีเข้าตัวหรือไปว่าคนอื่นไม่ใช่แต่อยากให้แง่คิดกับใครอีกหลายๆคนที่อยากมายืนจุดตรงเนี้ยจุดที่จะเป็นแบบเหมือนแบบ เป็นอะไรอ่ะ <laughs> เป็นฮีโร่เป็นอะไรของสังคมอ่ะมันเดี๋ยวเราจะไปเผลอคิดว่าเราเป็นคนดีเป็นตัวแทน ของความดีมันไม่ใช่เราต้องสำรวจตรวจตาตัวเองดีๆไม่ใช่พุ่งหาแสงไม่ใช่พุ่งหาแสง เดี๋ยวโดนวางยาเรากลับกลายเป็นผู้ทำผิดเสียเองเราคือประชาชนคนหนึ่ง เป็นที่พึ่งของประชาชนก็เป็นในฐานะเพื่อนไม่ใช่เป็นในฐานะอื่น ธัมโมหเวรคติธรรมจาริง ธรรมรักษาผู้ประพฤติธรรม แต่ถ้าเมื่อไหร่เราออกนอกธรรมไม่มีอะไรรักษาเราได้นะคะ ชื่อเสียงสร้างมาบางคนใช้เวลาสร้างชื่อเสียงนาน แต่พอทำผิดพลาดแป๊บเดียวหายไปหมด มันเป็นของปลอม ทำงานเอาอีโก้เป็นที่ตั้งอะเสร็จทุกราย ไปไหนทีแทบเหมือนจะกลายเป็นนักการเมืองคนหนึ่งแล้วบางคน ไปไหนทีต้องมีบอดี้การ์ดมีอะไรมีทำไมดิฉันยังงงอยู่เลยนะ มีเพื่ออะไร มีเป็นเหมือนว่าตกลงเป็นอะไรเนี่ย เป็นเป็นรัฐมนตรีแล้วเหรอหรือเป็นอะไร โหต้องมีการ์ดมีอะไร คนเราต้องมีจุดยืน มีอุดมการณ์มันถึงจะยืนอยู่ได้นาน
แม้ที่สุดแล้วทางแพรรี่นะคะจะย้ำในตอนท้ายว่าที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเคสต้นอ้อนะคะ แต่ก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะเลยพูดให้ฟังเพื่อให้แง่คิดรวมๆทั้งหมดนะคะสำหรับคนที่มายืนอยู่จุดนี้เมื่อเกิดปัญหาขึ้นก็เป็นหน้าที่เราที่ต้องพิสูจน์ตนเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้แพรรี่ก็ได้ออกมาฝากความคิดถึงถึงต้นอ้ออย่างเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เชื่อว่าคนที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้กับทีมอเวนเจอร์ในการปราบกลุ่มเชื่อมจิต ได้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ทำเอาใจฟูไม่น้อยเลยใช่ไหมคะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ